อาจารย์คะสำหรับเรื่องของการเมืองเนี่ยอยู่ดีๆทำไมมีการเสนอเรื่องของการทำประชามติการแก้ไขรัฐธรรมนูญคะ
ผมก็ไม่ได้ติดตามเรื่องนี้ใกล้ชิดนะแต่ผมเข้าใจว่า อันนี้ เคยเป็นญัตติ หรือเป็นข้อเสนอ
ค่ะ
แล้วก็มีการ หารือกันในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยตกค้างมา เข้าใจว่าญัตติเนี่ยเป็นญัตติที่ทางสสพรรคเพื่อไทยเสนอ
ค่ะ
เป็นญัตติด่วนเข้าไปแล้วก็มีการอภิปรายเรียบร้อยแล้วแต่ว่ามันมีการประชุมปิดสมัยการประชุมตั้งแต่กลางเดือนกันยายน
ค่ะ
ก็เป็นเรื่องค้างเติ่ง นะ ที่วันนี้ก็มาพิจารณาลงมติ
ค่ะ
อันนี้เป็นการลงมติว่า
คือเรื่องนี้
ขอให้สภา เป็นญัตติอย่างนี้
ค่ะ
ขอให้สภา เสนอต่อคณะรัฐมนตรี ดำเนินการตามที่สภามีมติ ในการออกเสียงประชามติ เกี่ยวกับความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ พูดเป็นภาษาชาวบ้านง่ายๆก็คือว่า กลับไปถามประชาชนว่า ยูต้องการ ให้มีการ ทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหม
ค่ะ
อันนี้ผมคิดว่านะแต่ต้องดูในเนื้อหาถ้อยคำอันนี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยเขาลงมติกันท่วมท้น
ค่ะ
แต่เรื่องมันไม่ได้แค่นี้ การแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือจะมีญัตติอะไรที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญเนี่ยมันต้องไปขอความเห็นชอบต่อวุฒิสภาก่อน
อืม
ฉะนั้นญัตตินี้คือญัตตินี้เป็นญัตติเสนอต่อครม.
ค่ะ
ให้จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โอเคต้องเข้าใจตรงกันก่อนนะในเนื้อหาสาระ เสร็จแล้วก็ต้องไปผ่านวุฒิสภา
ค่ะ
ถ้าวุฒิสภาโอเค ก็จะเท่ากับว่าเป็นญัตติของรัฐสภา เสนอไปให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยดำเนินการ ตรงนี้คราวนี้ถามว่าทำไมต้องมาดำเนินการเรื่องนี้
ค่ะ
นะเหตุผลก็คือว่า ถ้ามันมีการเลือกตั้ง ปกติเนี่ย ในต่างประเทศเนี่ย ที่เขามีการเลือกตั้งต่อเนื่องแล้วมันมีปัญหาค้างคาบางอย่างเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นคำถามซ้อนไปเลย
อืม
หมายว่าตอนที่คุณไปหย่อนบัตรเลือกตั้งเนี่ยคุณก็ช่วยกา ไอ้อันนี้ด้วยกันละกันนะแต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ถึงแม้ว่าจะผ่านวุฒิสภา คณะรัฐมนตรีเนี่ยต้องออกแบบ การทำประชามติ เป็นคำพูดที่มันง่ายๆสั้นๆ ไม่ใช่หลายข้อเอาไม่เอาอะไรประมาณนี้
เพื่อให้ประชาชนเข้าใจ
เอาไม่เอานะเอาไม่เอาอย่างเงี้ยจะให้มีการทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
ค่ะ อ่า
เห็นด้วยไม่เห็นด้วยงดออกเสียง
ค่ะ
แล้วก็รวมมาทั้งหมดอันเนี้ยมันก็จะมีภาคบังคับ ที่จะต้องไปดำเนินการต่อไปในการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ว่ากันไป
ค่ะ
ถ้าถามในแง่ว่า ก็ต้องไปดูผ่านวุฒิสภาแล้วไปถึงคณะรัฐมนตรีแล้วเนี่ยเขาจะออกแบบ ไอ้ตัวที่จะคำถามหรือข้อที่จะไปถามประชาชน เรื่องทำประชามติในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหนนะ จะกว้างยาวแค่ไหนจะละเอียดแค่ไหนอันนี้ผมไม่ทราบ ต้องไปดูถึงตอนท้ายแต่เชื่อว่า ไอ้การทำประชามติเนี่ยมันจะมีต้นทุนต่ำสุดก็คือทำพร้อมกับการเลือกตั้งทั่วไป
อ๋อ
อย่างในสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย ในการเลือกตั้งทั่วไปเนี่ยเขาจะมีคำถามมาเป็นตั้งเลยนั่งติ๊กนั่งติ๊กนั่งติ๊กไอ้เลือกตั้งก็เลือกตั้งไปนะ
นอกเหนือจากการกาเบอร์คนที่รักคนที่ชอบ
ใช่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 อันนี้มันจะมีเรื่องนี้ซึ่งอันนี้คือมันตรงที่สุดละ
ค่ะ
ถ้าคุณจะถามประชาชนนะ มันก็ต้องผ่านในขั้นตอนที่ถามทั้งทุกคนน่ะ
ค่ะ
เสียงข้างมากจะยังไงนะมันก็มีเรื่องที่คนอยากให้ทำประชามติแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ทำอย่างเช่นประเทศไทยควรมีคาสิโนไหมอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะต้องทำประชามติหรือไปประเทศไทยอะไรแต่ละเรื่องที่มันเป็นเรื่องใหญ่ แต่ว่าเขาไม่ค่อยอยากทำหรอก
ค่ะ
เขาก็ เอาตามกฎหมายที่มีแล้วก็ทำกันเองเอาไม่เป็นไรเนี่ยคืออธิบายแค่นี้ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตยังไม่มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจเลย
แต่